สวัสดีค่ะ วันนี้มาแวะเอ่อดู garland คริสต์มาส ไปตกแต่งที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม คริสต์มาสต้นคริสต์มาสของจริงอะไรเงี้ย จะมาหา garland นะ ก่อนจะไปหา garland แล้วก็ โดนดักก่อน จะมีไหมล่ะ garland เนี่ย น่ารักไปหมดเลย อันนี้ก็น่ารัก นี่ก็คือออกมาโซนด้านนอกเมื่อกี้นะ เพราะว่าจะมาดูแบบ garland ยาวๆอ่ะ เอาไปแบบไปวางบนโต๊ะอาหาร ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นก้านๆอย่างเงี้ย หรือว่าจะมีที่อ๋อแบบจัดไว้เอาเป็นช่อเป็นสวยงามไว้แล้วก็มี แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน ก็จะเป็น wreath เป็นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น swag เป็น centerpiece wreath สวยอ่ะ มันสวยกว่าของปลอมเยอะอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็แพงนะ มันไม่ได้ถูกนะ นี่ น่ารัก น่ารักทั้งอันทุกอันเลยอ่ะ อันนี้ยี่สิบห้า wreath ก็น่ารัก อันนี้อะไรอ่ะ Table runner นี่ไงที่เราตามหา แต่ว่ามันจะเป็นสีแดงอ่ะธีมเราจะแบบ เขียวทองขาวไม่มีแดงปีนี้นะคะ เราหยิบออกเหรอ น้องแอบมีสีขาว เออสีแดงหมดเลยอะ Table runner อันนี้เท่าไหร่อ่ะห้าสิบ มีสีแดงด้วยหมดเลยอ่ะ ที่เป็นผลไม้ก็น่ารักนะ ผลไม้ปลอม อันนี้จะเป็นช่อ อันนี้จะเป็นเบอร์รี่ป่าหรือเปล่า ดูป้ายดิ Juniper น่ารักเนาะ ถ้าเราซื้อไปจัดเอง ไปวางวางต่อกันอย่างเงี้ยเหรอ?